สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการไม่เก็บเรื่องต่างๆ มาใส่ใจเป็นส่วนตัวอ่าซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมว่านะ หลายคนน่าจะเคยเจอ
ใช่ค่ะ น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลย เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจาก TEDx Talk ของคุณ Frederik Imbo ค่ะ
ครับผมชื่อ talk ว่า How not to take things personally ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาแชร์มุมมองได้น่าสนใจมากเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเราถึงอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็ดูว่ามีกลยุทธ์อะไรบ้างที่คุณเฟรเดริกเสนอไว้ เพื่อจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นนะคะ
น่าสนใจครับ เขาเริ่มต้นจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ ที่ไปเป็นกรรมการฟุตบอล
อืม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่เพราะชอบฟุตบอลขนาดนั้น แต่เพราะมองว่ามันเป็นเอ่อเหมือนสนามซ้อมชั้นดีเลย
สนามซ้อมเรื่องการรับมือกับคำตำหนิ การถูกตัดสินอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ เพราะกรรมการนี่เป็นเป้าได้ง่ายมากในสนาม แล้วเขาก็เชื่อมโยงมาเรื่องใกล้ตัวเราด้วยนะ แบบเวลาโดนขับรถจี้ท้าย
อ๋อ ครับครับ อันนี้เจอบ่อย
หรือเพื่อนยกเลิกนัดกระทันหัน หรือแม้แต่เวลาเราคุยคุยอยู่ แล้วเห็นคนฟังเอ่อหยิบมือถือขึ้นมาเล่น
ครับ ซึ่งสถานการณ์พวกนี้มันมันจี้ใจดำเราได้เหมือนกันนะ แล้วสาเหตุมันคืออะไรครับ ทำไมเราถึงรู้สึกแย่กับเรื่องพวกนี้
คุณเฟรเดริกเขาชี้ไปที่เอ่อสิ่งที่เรียกว่าอัตตาหรืออีโก้ของเรานี่แหละค่ะ
อัตตา
ค่ะ คืออัตตาเราเนี่ยมันมีความต้องการลึกๆที่อยากให้คนยอมรับ ไม่อยากโดนวิจารณ์ แล้วก็อืมคาดหวังให้คนอื่นเห็นค่าเรา
พอไม่เป็นอย่างที่หวังอัตรามันก็เลยออกมาปกป้องตัวเองทำให้เรารู้สึกแย่
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกขุ่นมัว ไม่พอใจขึ้นมา
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่เขาตั้งไว้น่าคิดนะครับว่า แบบเราอยากเป็นฝ่ายถูกหรืออยากมีความสุขมากกว่ากัน
อืม ประเด็นนี้ดีมากเลยค่ะ
เพราะการพยายามเอาชนะต้องเป็นฝ่ายถูกตลอด มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เหนื่อยแล้วก็อาจจะทำลายความสัมพันธ์ด้วย การยึดติดกับอัตตาตลอดเวลามันใช้พลังงานเยอะนะ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้างเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งคุณเฟเดริกเขาก็เลยเสนอเอ่อกลยุทธ์สองอย่างเหมือนเหรียญสองด้านเลยค่ะ
กลยุทธ์แรกคือ มันไม่ได้เกี่ยวกับฉัน it's not about me อันนี้คือให้เปลี่ยนมุมมองเหรอครับ
หลักๆ คือใช่ค่ะ พยายามมองจากมุมของอีกฝ่ายอะว่าเขามีเจตนาอะไร หรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหน
อย่างคนเล่นมือถือตอนเราพูด
ใช่ค่ะ เขาอาจจะเอ่อกำลังจดโน้ตเรื่องที่เราพูดอยู่ก็ได้ หรืออาจจะมีข้อความด่วนเข้ามาจริง ๆ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ให้เกียรติเราเสมอไป
หรือเด็กที่งองแงไม่อยากนอน
อืม ก็แค่อยากเล่นต่อ ไม่ได้เกลียดเรา หรือคนขับรถจี้ท้ายก็อาจจะรีบจริง ๆ ก็ได้
คือให้ลองคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรง
ค่ะ การมองแบบนี้มันช่วยลดความรู้สึกว่าเราเป็นศูนย์กลางของปัญหาลงได้
แต่ฟังดูมันก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับ เพราะเขาบอกว่าความคิดคนเราส่วนใหญ่ มันเอียงไปทางลบอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความคิดราวๆ ห้าหมื่น อย่างต่อวันเนี่ย มันเป็นลบนะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการจะปรับมุมมองให้เป็นบวกหรือเข้าใจคนอื่นเนี่ยมันต้องใช้เอ่อวินัยพอสมควรเลย เหมือนที่เขาฝึกตอนเป็นกรรมการนั่นแหละค่ะ
ครับ แต่ก็คงมีบางสถานการณ์ที่เอ่อวิธีคิดแบบมันไม่เกี่ยวกับฉัน มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลจริง
แน่นอนค่ะ บางทีคำพูดหรือการกระทำบางอย่างมันก็กระทบใจเราแรงจริง
ๆ ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่กลยุทธ์ที่ สอง มันเกี่ยวกับฉัน it is about me
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้คือพอรู้ว่ากลยุทธ์แรกมันไม่ได้ผลนะ ให้หันกลับมามองตัวเองเลย
มองว่าทำไมเราถึงเจ็บ
ค่ะ ถามตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันถึงสะกิดใจเราจัง มันไปโดนปมอะไรในใจเราหรือเปล่า ไปกระทบความไม่มั่นคงตรงไหนไหม
เหมือนที่เขาเล่าเรื่องตัวเองที่รู้สึกไม่มั่นคงกับการเป็นกรรมการ เพราะไม่เคยเล่นบอลมาก่อน
ใช่ค่ะ พอโดนวิจารณ์เรื่องเทคนิคปุ๊บ มันก็เลยไปโดนจุดนั้น ก็เลยรู้สึกเจ็บกว่าปกติ
มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่เขาพูดไว้น่าสนใจมากเลยครับ เรื่องถ้ามีคนมาว่าเราเป็นส้ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็คงไม่รู้สึกอะไร เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ถ้ามีคนมาว่าคุณเห็นแก่ตัว อันนี้อาจจะเจ็บ
เพราะลึกๆ เราอาจจะรู้ว่ามีส่วนจริง หรือมันไปสะกิดแผลเก่า ประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีพอ
ครับ แล้วพอเรารู้แล้วว่า โอเค มันเกี่ยวกับฉันนี่แหละ เราควรทำยังไงต่อครับ
มีสองอย่างที่เขาแนะนำค่ะหนึ่งคือ การเข้าใจและเห็นใจตัวเอง หรือ self empathy
เข้าใจตัวเอง
ค่ะ รับรู้ความรู้สึกเจ็บปวด ความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนองในตอนนั้น แล้วก็สองคือ เปิดใจสื่อสารหรือ speak up
สื่อสารความรู้สึกออกไป
ใช่ค่ะ บอกความรู้สึกความต้องการของเราให้อีกฝ่ายรู้ไปเลย แต่สำคัญคือต้องบอกแบบตรงไปตรงมา โดยไม่ไปกล่าวโทษเขานะคะ
อ๋อ อย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าทำไมคุณไม่สนใจฉันเลย ตอนฉันพูดก็เปิดทีวี
ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเออพอคุณลุกไปเปิดทีวีตอนฉันกำลังเล่าเรื่องสำคัญน่ะ ฉันรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องของฉันเลย มันทำให้ฉันรู้สึกเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นการบอกความรู้สึกของเราที่เกิดจากการกระทำของเขา
ใช่ค่ะ แบบนี้มันเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเข้าใจผลกระทบ แล้วก็เข้าใจเรามากขึ้น อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้นได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยเขามีข้อคิดปิดท้ายที่เอ่อทรงพลังมากเรื่องธนบัตร ยี่สิบ ยูโร
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ที่ว่าแบ่งนั้นต่อให้ยับยุยี่ โดนเหยียบหรือใครจะว่ามันเก่า
คุณค่า ยี่สิบ ยูโรของมันก็ยังเท่าเดิม
เหมือนคุณค่าในตัวเรา
ถูกต้องค่ะ เป็นการย้ำเตือนว่าคุณค่าที่แท้จริงในตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาพูดอะไรหรือทำอะไรกับเรา คุณค่าความเป็นมนุษย์ของเรามันไม่ได้ลดลงตามคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นเลย
สรุปได้ดีมากเลยครับ ก็คือเรามี สอง แนวทางหลักๆ หนึ่ง คือ ลองมองในมุมคนอื่น มันไม่เกี่ยวกับฉัน หรือถ้าไม่ได้ผลก็ สอง หันมาดูใจตัวเอง มันเกี่ยวกับฉันทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารออกไปอย่างเหมาะสม โดยไม่ลืมว่าคุณค่าในตัวเรานั้นสำคัญเสมอ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อาจจะลองทิ้งคำถามให้ไปคิดกันต่อเล่น ๆ ว่าเอ่อถ้าเราทุกคนเนี่ยเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้ในชีวิตได้มากขึ้นจริง ๆ ความสัมพันธ์รอบตัวเรามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ไหม แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมของสังคมเรายังไงได้บ้าง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกแนวคิดนี้กัน
ยินดีค่ะ